สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องน้องไออุ่นกับคุณพ่ออ้วนนะครับวันนี้คุณพ่ออ้วนจะพามาให้อาหารปลาดุกนะครับปลาดุกบิ๊กุยนะครับแล้วก็ให้อาหารกบนะครับให้อาหารกบนะครับที่ได้เกินไว้ในคลิปที่แล้วที่ผ่านมานะครับนะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงครับตัวใหญ่หรือเยอะขนาดไหนมาดูครับ่าดูครับปลาดุกเป็นยังไงบ้าง่าดู โอ้โใหญ่แล้วข้างด้วยสักหน่อยสองสามวันที่แล้วนะครับเอาผักบุ้งมาให้นะครับมาใส่ให้มันกินนะครับนะปลาข้างนอกก็ได้กินด้วยเหมือนกันนะครับนี่อาหารนะ ลาดุกอันนี้อาหารกบดูปลาข้างนอกครับปลาตะเพียนตัวใหญ่มากนะครับเคยเอามาเลี้ยงนะครับแล้วก็มันขายายพันธุน์ออกโอ้โหตัวใหญ่เอาไปทำเป็นลาบเลยเอาเป็นลาบเอาเป็นลาบดูครับดูอ้มันมีปลา น่าจะมีประดุกด้วยตัวหนึ่งที่รอดตาขายออกมานะครับอา้าอีกอิ่มไหมเนี่อิ่มมย ดูไหมเออดูท่าจะไม่อิ่มครับมาแล้วครับอาหารปลาอีกรอบครับมันไม่อิ่มมันไม่อิ่มเราก็ต้องทำให้มันอิอ่มโอครับตัวใหญ่มากเลย น่าจะใกล้แล้วครับน่าจะใกล้อิ่มแล้วไมเริ่มไม่แย่งกันแล้วตอนเย็นก็จะเปิดไฟใส่นะครับให้แมลงมันลงนะครับเพื่อนอยากดูไหมครับข้างนอกเป็นยังไง มันย่างนอกเป็นยังไงเพื่อนๆอ,อยากดูไหมโอเคครับเป็นยังไงโอเคครับเรียบร้อยอ่ะไปดูกบครับพี่น้องไปดูกบไปดูกบ ตัวนี้มันกิน่ะไปดูฝั่งนู้นครับเปนยังไงบ้างจะกินไหมฝั่งนี้ไป น้องๆไออุ่นร้องไห้้ะไม่เห็นพ่อพ่อไม่ให้อาหารกบบูฟักผสมกบนานะครับฝั่งนู้นไม่ได้ฝั่งนูง้นไม่ได้อ่อากินทั่วถึงไป โอเคครับเพื่อนๆครับขอบคุณที่ติดตามคลิปวิดีโอบ้านๆนะครับวิถีบ้านๆนะครับเป็นสตอรี่เล็กๆนะครับของช่องน้องไออุ่นกับคุณพ่ออ้วนนะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามซับสไคร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบรรยากาศครับบรรยากาศบ้านทุ่งบ้านทุ่ง